สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้มปุ้ย channel อีกแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาปลูกมะละกอค่ะ ซึ่งมะละกอนะคะที่บ้านเราเลือกปลูกเนี่ยจะมีหลายพันธุ์มากเลยค่ะ ก็จะมีทั้งพวก
คือว่าเรา
มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเอ่อมะละกอดำเนินนะคะที่เขาเอาไว้ตำส้มตำนะคะ
ได้ขาย
ซึ่งรอบนี้นะคะที่เรามาปลูกกันนะคะก็คือมาปลูกกับคุณแม่นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่เอ่อที่อยู่เป็นขอบ ขอบบ่อนะคะ ขอบบ่อที่เราเพิ่งเพิ่งขุดเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ว่างมีพื้นที่ว่างนะคะ
ถ้าบ่เฮ็ดให้มันแตกมันมุนมันก็บ่งามให้ อืม
แต่ดินตรงนี้มันจะมีความแข็งมากเลยนะคะ
ต้องให้มันมุน
มันจะไม่ได้เป็นดินแบบร่วนซุยนะคะ ไม่ได้เป็นดินร่วนนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการของเราอะค่ะ คือเราก็ต้องเอาจอบเอาเสียมเนี่ยนะคะ มาขุดก่อนเพื่อให้ดินมันร่วนซุยก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย
เฮ็ดให้พระเหลือง
เราก็ค่อยเอาต้นพันธุ์ของมะละกอนะคะ
ให้เห็นไปอยู่ อืม
หย่อนลงไปในหลุมนะคะที่เราขุดไว้นั่นเอง
เดี๋ยวตั้งที่ ว่าไป
คือถ้าเกิดว่าดินเนี่ยมันมีความแข็งมากๆนะคะ มันจะทำให้เอ่อ มะละกอเนี่ยมันจะไม่โตนะคะ
อันนี้ อันนี้พันธุ์หยังนะ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์
พอเราเอามะละกอนะคะ ลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาดินนะคะ มากลบเขา แล้วก็กดลงไปลึกๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาน้ำนะคะมาลดทีละต้นทีละต้น
มันก็ดี
แล้วก็รอให้เขาเติบโตเลยค่ะ
พอ รอบ สวนมันนี่มัน โอเคพอแล้ว
อันนี้เป็นตมเลย
อืมมันเฮ็ดยาก บัดนี้มันยังแต่เหลืองมึงแหน่ ถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดมื้อใดเอาออกแล้ว เป็นหยังล่ะ
พันธุ์มะละกอนะคะ หรือต้นมะละกอที่ที่เราเอามาปลูกในวันนี้ค่ะ คือเราไปซื้อมาจากร้านนะคะ ร้านที่ขายพวกแบบพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับพวกเนี้ยเขาจะมีพวกผักพวกนี้ขายนะคะ เราก็ไปซื้อมานะคะ แต่อันเนี้ยคือเราซื้อมานานแล้วค่ะ ซื้อมาประมาณแบบเกือบเดือนได้นะคะ เกือบเดือนได้ แล้วเรายังไม่มีเวลาปลูกนะคะ มันก็เลยทำให้ต้นเขาเนี่ยอาจจะแบบเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทิ้งเขาไว้นานนะคะ
ถึงเวลามันก็ตกของมัน มีหน้าที่ปลูกก็ปลูกไป
ตอนนี้ฝนก็กำลังตกเลยนะคะ ก็คือวันเนี้ยที่เรามาเนี่ยฝนตกนะคะพี่ๆขา
สั้นไปมากนั่น
ก็คือวันเนี้ยเป็นเป็นวันที่พายุเข้าเนาะ
เบิ่งแหน่เปียงลงอีกอยู่
แต่ข้อดีของการที่มาทำในวันที่ฝนตกนะคะก็คือว่า
อุ๊ย สูงไป มีแนวบัง นั่นล่ะรู้อยู่แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่
เอ่อเราไม่ต้องรดน้ำต้นกล้าหลังจากที่เราเอาลงหลุมแล้วนะคะ
เอาล่ะ
ก็คือเดี๋ยวพอเราเอาน้องลงหลุมแล้วเนี่ย ก็หลังจากนั้นเนี่ยฝนมันก็จะโปรยลงมาตกลงมาเองเลยนะคะ เรามีหน้าที่แค่โอเค ถ้าวันหลังอะฝนมันตกไม่แรงอะ เราก็คือต้องมารดน้ำน้องนะคะ เพื่อให้เขาเติบโตนั่นเอง
ก็ ถามหยัง
ดีตัวเราเก็บภาพไปแล้ว
อืม
โอ้ฝนมันสิตกเฮ็ดสิเฮ็ดเฮ้ยเดี๋ยวสิบ่ไปเอาจ้องแม่ว่าโอ๊ยตะไคร้เอาจ้องมานำว่าตั่วเดี๋ยวมันมันเป็นอีคู่
บัดนี้เอาไปก็ไปวางอยู่หม้องพู้น อยู่ในป่าบักเขียพู้น
เออว่าสิมื้ออื่นสิเสียหญ้ามื้ออื่นสิมาเสียหญ้าให้เธอเสียแล้วก็สิแซมให้บักเขือ ว้าวเกิดดีดีอืมยอดมันยังดีอยู่ดอกหวา
อ่า อันนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดประมาณ สามสิบ ต้นกล้านั่นเองที่เราซื้อมานะคะพี่ๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีบาง บางพื้นที่นะคะ ของขอบสระเนี่ยหรือขอบบ่ออะ มันจะเป็นดินที่มันไม่ได้ชื้นนะคะ มันเป็นดินที่แห้งนะคะ เราก็เลยจะช่วยให้น้องเนี่ยพยุงตัวเองได้โดยที่รดน้ำเขานะคะ ให้ประมาณต้นละ หนึ่งถึงสอง ขันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆขา พามาช่วยคุณแม่นะคะ ปลูกต้นมะละกอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ